วิเคราะห์มวยชอบ ในช่อง สยามเมืองเราครับว่ากันในเรื่องของมวยไทย 7 SD ครับ ซึ่งช่วงนี้เราก็ค่อนข้างวิเคราะห์ได้ ถูกเป็นส่วนมากนะครับบางสัปดาห์ก็เข้ามาถึง4คู่เลย สัปดาห์นี้ก็ไปว่ากันในเรื่องของมวยไทย7สีล้วนๆนะครับไม่มีมวยรอบปูนเสือเอาไปเริ่มกันที่คู่ที่1ครับเป็นผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรพบกับเพชรสิงขอนสสมันกาเมนครับในเวทในพิกัด103ปอนด์นะครับถือว่าเป็นมวยที่กำลังขึ้นมานะครับเป็นมวยที่ทางฝั่ง เกียรติเพชรนะครับพยายามปั้นพยายามสร้างขึ้นมาแดงก็เป็นผักบุ้ง นะครับ ก็เป็นมวยจากอุตรดิตถ์นะครับเป็นมวยครบเครื่องครับซ้อมที่ เกียรติเพชรนะครับประเภท สำหรับผักบุ้งนี่แต่ก่อนก็อยู่ค่ายตอคงอินนะครับ แต่ก็ถือว่ามาอยู่กับเพชรเกียรติเพชรนะครับ ก็มีโอกาสได้ชกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ บ่อยนะครับ ผักบุ้งก็เป็นมวยเปิดเกมนะครับประเภทเตะขวา ต่อยขวา อาวุธนี่ถือว่าค่อนข้างหนักค่อนข้างแรงเลย นะครับ สามารถออกได้เรื่อยๆแต่เรื่องของความเป็นมวยนี่ก็ยังอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะครับฟอร์มการชก3ไฟหลังชนะมารวดนะครับสำหรับผักบุ้ง ล่าสุดก็น็อกคู่ที่2ด้านโอเล่ลาวีมวยไทย ส่วนเพชรสิงขอนสมันกาเมนครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับจากนางดองบุรีรัมย์ครับย้ายสีเสื้อมาอยู่กับทีมงานของสสมันกาเมนนะครับฟอร์มการชก ก็ยังไม่ดีมากนะครับมี ชนะแพ้น็อกยกที่2ด้านเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินนะครับไฟล่าสุดนะครับก็มาแพ้คะแนนด้าน มัจฉานุสสุภัทโทมานะครับ3ไฟหลังชนะ1แพ้2ครับเบื้องต้นคู่นี้ก็ยังชอบที่ผักบุ้งนะครับเป็นมวยของทีมงานผู้จัด ดูว่าน่าจะอยู่ในแผนสร้างของผู้จัดนะครับว่าใจดีครับถึงแม้ว่าโดนนับไปก่อนในไฟล่าสุดก็ยัง นะครับพลิกกลับมาน็อกได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ส่วนคู่ที่2เป็นทีมผ้าเบรกคอมแพคครับ ก็เป็นมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับก็เป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือจากซ้อม นะครับอยู่ที่พลันชัย ประเภทถีบซ้ายนะครับประเภทอาศัย ลูกฝีมือนะครับใช้สมองมวยในการชก พร้อมๆไปกับบรรยากาศหน้าเสือนะครับ ประเภทถอยทำนะครับ อาศัยลูก ดักแข้งซ้ายหนักๆแน่นๆนะครับไม่ออกเยอะแต่ออกนะครับ ได้อย่างเน้นๆนะครับ ประเภทเชิงดีฝีมือสวยครับทางฝั่งของทีม3ไฟหลังนี่น็อกมารวดๆนะครับไฟล่าสุดก็น็อกยกที่5ทางด้านศิลาชัยดาบชานกองปราบมาล่าสุด ส่วนมุมน้ำเงินครับทายาทของมนพระรามวันนี้เป็นมนพระการศิษย์เพชรฉลูกันครับ มาดูกันว่ามนพระการนี่ก็เป็นมวยสร้างของทีมงานเพชรฉลูกันเหมือนกันครับถ้าชนะไฟนี้ได้ก็จะไปสืบทอดทางฝั่งมนพระรามนะครับ จะสามารถคว้าแชมป์102 ปอนด์ได้ไหมก็ต้องผ่านไฟนี้ไปก่อนครับ มนพระการก็เป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือเหมือนกันครับ จากบุรีรัมย์นะครับซ้อมที่เดชรัตน์ ก็ประเภทอาศัยจังหวะ2เหมือนกันครับแต่ถ้าเทียบฝีมือเป็นรองนะครับวันนี้ต้องเดินเข้าหานะครับ ดูว่าถ้าเดินเข้าหาแล้วนะครับจะออกอาวุธได้ถนัดหรือไม่แต่ว่าวันนี้ดูว่าน่าจะมีเข่ามาเสริมนะครับมาแก้ทาง3ไฟหลังนะครับก็ มีแพ้ คะแนนทางด้านเพชรโชกุล มาชนะคะแนนด้านตำนานสยามล่าสุด นะครับชนะคะแนนด้านสไนเปอร์อุดร สำหรับคู่นี้เบื้องต้นก็ยังชอบไปที่ทีมพระรันชัยนะครับ ชอบไปที่ในเรื่องของเชิงมวยนะครับ เพราะว่าดูว่าเป็นมวยซ้ายนี่จะออกอาวุธได้ง่ายกว่านะครับบรรยากาศหน้าเสือด้วยแล้วก็บวกกับทางฝั่งของมนพระการต้องเดินเข้าหานี่ มีโอกาสหลงแข้งซ้ายได้นะครับ วันนี้นี่ทีมงานพลันชัยคนมาเยอะแน่นอนนะครับกองเชียร์เพราะว่าชกถึง2คู่ วันนี้ผมว่า ทีมน่าจะใช้จังหวะฝีมือนะครับชนะได้ ชอบที่นั่นทีมพลันชัยครับ คู่ที่3ครับเป็นเพชรสามารถ เพชรเกียรติเพชรครับพบกับทางฝั่งของโจเซฟจิตเมืองนนท์เพชรสามารถครับก็เป็นมวยจากจันทบุรีนะครับเป็นมวยเข่า ซ้อมที่เพชรเกียรติเพชร นะครับก็ถือว่าเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะครับวงนอกนะครับ ก็ถือว่ามีลูกเตะขวานะครับที่ออกได้คมนะครับอาวุธไม่ค่อยหนักแต่ว่าคมนะครับระยะประชิดนี่ถือว่าฟันศอกต่างชาติได้แม่นเหมือนกันนะครับ3ไฟหลังนะครับชนะ2แพ้1นะครับไฟล่าสุดก็มาชนะในนั้นลำทินมานาฟี่นะครับนี่ก็เป็นเจ้าของแชมป์ของช่อง7ด้วยนะครับสำหรับ เพชรสามารถน่าจะเวท155 ปอนด์นะครับสำหรับแชมป์ของเพชรสามารถ ส่วนคู่ชกวันนี้ มาอีกแล้วครับจิตเมืองนนท์ส่งต่อเนื่องครับ3สัปดาห์เลย ก็เป็นโจเซฟจิตเมืองนนท์ครับ20 ปี นะครับจากสโลวาเกีย ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า100 ครั้งนะครับก็เป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือนะครับสำหรับโจเซฟ โจเซฟก็เป็นมวยถอยตั้งรับนะครับถนัดในเกมถอยตั้งรับประเภท ดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับ อาศัยจังหวะถอยทำซะเป็นส่วนใหญ่ ถนัดถอยทำซะเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับโจเซฟ3ไฟหลังครับ3ไฟหลังนะครับมีชนะน็อกยกที่4นั่นแสนสิริมรัตนบัณฑิต ก็มาแพ้ในนั่นเพชรธงชัยล่าสุดมาชนะในนั่นใจเพชรสิงห์มาวิน สำหรับคู่นี้นะครับเป็นไทยปะทะฝรั่งนี่ผมว่า ช่วงหลังกรรมการชูยากนะครับเวลาที่ฝรั่งชนะแต่กรรมการก็ชูให้คนไทยชนะเหมือนเดิม อาจจะเป็นเพราะว่า เขาชอบสไตล์การยืนมวยของมวยไทยมากกว่านะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่า สองไฟหลังนะครับของต่างชาตินี่3ไฟก็ได้ครับรวมอเล็กสิงห์มาวินด้วยก็ได้ ก็คือต่างชาติแพ้หมดนะครับ ทำไมถึงแพ้บางทีชกน่าชนะแต่ว่ากรรมการก็ยังให้เครดิตนักมวยไทยเป็นฝ่ายชนะมากกว่าอยู่ดี ครับเบื้องต้นก็ยังชอบที่เพชรสามารถนะครับ ก็ดูว่าอาวุธก็ไม่ได้เป็นรองขนาดนั้นนะครับวันนี้น่าจะเอาตัวรอดได้ชอบที่เพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรครับ เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับ ก็ถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดปะทะมวยเก่าเกมนะครับอย่างเพชรผ้าเบรกคอมแพค พบกับโฟกัสแอสสันป่าตองหรือว่าศิษย์ทหารเอก คู่นี้ก็เป็นการชิงแชมป์ว่างในเวท130 ปอนด์นะครับซึ่งเนื่องจากเดโชปอบริดักก็ได้ สละแชมป์นะครับไปเอาดีทางฝั่งของศึกวันลุมพินี พอเป็นทางด้านเพชรพระเบรกคอมแพคนะครับก็ได้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับ จนไม่มีคู่ชกนะครับสำหรับเพชร ส่วนโฟกัสฟอร์มก็ลุ่มๆดอนๆนะครับ ตั้งแต่ไปโดนน็อกโดนสเตฟานกดน็อกมานี่ฟอร์มก็ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางเลย ชกหลังๆช่วงหลังๆนี่ร่างกายไม่ดีครับสำหรับโฟกัส ในฟอร์มการชกนะครับของทางฝั่งเพชร3ไฟหลังชนะรวดนะครับก็น็อกยกที่1นั่น โมฮัมเหม็ดวีนัมมวยไทยนะครับที่ RWS ชนะในนั่นเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณ2ครั้ง นะครับที่ช่อง7สี ส่วนโฟกัส3ไฟหลังก็มีชนะคะแนนนั่นน้องบิวจิตเมืองนนท์แพ้คะแนนทางด้านน้องบิวจิตเมืองนนท์ล่าสุดชนะคะแนนนั่นเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ครับ สำหรับคู่นี้นะครับเคยชกกันมา2ครั้งเป็นโฟกัส ชนะคะแนนมาทั้ง2ครั้งเลยนะครับเป็นฝ่ายของเพชรเดินเข้าหาตลอดแล้วก็เป็นฝั่งโฟกัสอาศัย ออกแข้งซ้ายนะครับเตะตุ้มๆนะครับทำให้ได้ชัยชนะได้ถึง2ครั้งแต่ว่าวันนี้นะครับเบื้องต้นส่วนตัวก็ยังชอบไปที่นั่นเพชรนะครับถึงแม้ว่าจะเคยแพ้มา2ครั้ง แต่วันนี้ครับร่างกายดีกว่านะครับดูว่า อาจจะชนะขาดเลยนะครับในความคิดส่วนตัวชอบไปที่ เพชร นะครับพลันชัยครับ